ยอดขายก็ได้เรื่อยๆค่ะ100กว่าแก้วขึ้นบางวันก็200อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพีคๆก็300ได้อยู่
Wow.
เลิศ
อันนี้พูดตรงๆเลยว่าแฟรนไชส์ไม่แพง วัตถุดิบก็ไม่แพง ยัง happy กับราคาวัตถุดิบที่ทางแฟรนไชส์แบบว่าให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการตรึงราคาไว้อะไรอย่างเงี้ยยังทำให้เรามีกำไรจากการขายชานมแก้วละ19บาทอยู่ ก็ขอบคุณ Liu-Cha ล่ะค่ะที่คอยเป็นระบบหลังบ้านให้ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะผ่านมันไปได้ ค่ะ
สาขาแรกที่เรามาเจอก็คือสาขาอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ อันนี้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อกรุงค่ะ
ใช่เป็นผู้บุกเบิกร่วมกับ Liu-Cha มาเลยตั้งแต่แรกๆ แล้วก็ตอนนี้เปิดมาประมาณ3 ปีแล้วเนาะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะยอดขายก็ได้เรื่อยๆค่ะ100กว่าแก้วขึ้นบางวันก็200อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพีคๆก็300ได้อยู่
Wow.
ค่ะ เลิศมากวันละประมาณ200-300เลิศ
ก็อันนี้เป็นสาขาแรกแล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่มวกเหล็ก
เปิด2สาขาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เปิด2สาขาค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็อยากทราบปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรบ้างไหมอยากจะให้เราปรับปรุงตรงไหนหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ปัญหาเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ยัง happy กับราคาเขาเรียกอะไรนะ วัตถุดิบราคาวัตถุดิบที่ทางแฟรนไชส์แบบว่าให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการตรึงราคาไว้อะไรอย่างเงี้ยยังทำให้เรามีกำไรจากการขายชานมแก้วละ19บาทอยู่เหมือนเดิม อันนี้โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าอันนี้พูดตรงๆเลยว่าแฟรนไชส์ไม่แพง วัตถุดิบก็ไม่แพง เพราะว่าก่อนที่จะมาเปิดตัวเนี้ยศึกษาเชื่อไหมคะว่าเป็นคนศึกษาอย่างเดียวเลย ศึกษาข้อมูลมาเป็นปีเป็นปีจริงๆค่ะทราบทั้งราคาแก้วของแบรนด์อื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาทราบของที่เนี่ยแบบเรารู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้เอาเปรียบสิ่งที่อย่างคุณเบียร์เขาบอกเนี้ยว่าอยากให้คนที่มาร่วมซื้อแฟรนไชส์เนี่ยได้มีรายได้ คือมันก็จริงอย่างที่เขาบอกเพราะว่าของทุกอย่างมันพูฟได้ด้วยราคาวัตถุดิบไม่มีค่าแรกเข้าตัวอื่นอ่ะดังจริงนะคะ แต่ว่ามันเหมือนเราไม่รู้จะไปทิศไหนโควิดก็มาอยู่ดีเราต้องเอาเงินก้อนไปจ่ายค่าแรกเข้า200,000 150,000ซึ่งมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย แล้วก็ไม่ได้การันตีสถานการณ์ในตอนนั้นด้วยว่าเราจะไปได้ไหมแต่ว่าก็ขอบคุณ Liu-Cha ล่ะค่ะที่คอยเป็นระบบหลังบ้านให้ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะผ่านมันไปได้ ค่ะ
แล้วก็ด้วยวันนี้ที่เรามาดูแลสาขาก็อยากจะให้พี่ปุงรู้ว่าทางเราไม่ได้ทอดทิ้งพี่ปุงเลยเนาะทุกๆสาขาเลย
ค่ะ
เราหมั่นที่จะคอยสอบถามถึงปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะ support ให้เสมอนะคะ
ค่ะขอบคุณมาก
โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ